เบิ่งปลากะซังแล้วแม่เถียนกะสิพามาเบิ่งวิธีไต่แมงอีกเนาะจ้าเนาะ <laughs> ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เด้พี่น้องจ๋าไต่แมง ซุมื้อนี้ทันสมัยเนาะจ้าเนาะ เทคโนโลยีทันสมัยแล้วพี่น้องจ๋า อยู่ไฮ่อยู่นาก็มีไฟฟ้าใช้เบิดจ้า ฮุ่งเฮียงเหลียงเหลี่ยมไปเบิดล่ะพี่น้องจ๋า มีไฟโซลาร์เซลล์เนาะจ้าเนาะ สว่างไสวไปทั่วทุ่ง ทั่วทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาแล้วจ้า ซุมื้อนี้ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาก็แจ้งไปเบิดเนาะจ้าเนาะ ทันสมัยมีไฟโซลาร์เซลล์ใช้เนาะจ้าเนาะ ไต่แมงก็สะดวกสบายพี่น้องจ๋า เบิ่งดูนี่ <laughs> ไต่แมงก็ได้จ้าดิ แมงก็สิตกลงนำไฟ มาตอมไฟก็สิตกลงนี่เนาะจ้าเนาะ สังกะสีก็สิลงมาหาโอ่งมังกรเฮาเนาะจ้า หาโอ่งมังกรเฮาก็ได้กินเท่านั้นล่ะพี่น้องจ๋า อยู่โคกอยู่ป่าบ่อึดแนวอยู่แนวกินจ้า อยากกินหยังก็ได้กินเนาะจ้าเนาะ ซุมื้อนี้สะดวกสบายทุกอย่าง นึกอันใดก็ได้ ขอให้มีเงินเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> มีตัวเดียวสะดวกสบายเบิดเนาะจ้าเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์อยากกินแมงก็ได้กิน พี่น้องจ๋า อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาดูจ้านี่ แมงก็หลายเด้พี่น้องนี่ แมงจีซอน แมงไอ้ตับเต่าเนาะจ้าเนาะ บ้านแม่เถียงก็เอิ้นแมงตับเต่า แมงจีซอนเนาะจ้า มันก็มาลงนี่หมดล่ะพี่น้องจ๋า มีน้ำอยู่รอบๆ จ้านี่ มีสระน้ำอยู่รอบทุ่งไฮ่ทุ่งนา เฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกจ้า เลี้ยงได้ฮอดปลา ได้กินฮอดแมงเนาะจ้าเนาะ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาบ่อึดแนวกินจ้า หน่อไม้ก็บ่อึดกิน ปลาก็กุ้งปลา หอยก็บ่อึดจ้า มีหอย มีกุ้ง มีปลา มีซุอย่างเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮามีน้ำอยู่ไฮ่อยู่นา เฮามาปล่อยไว้บ่อึดแนวกินดอกจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก คันมาไฮ่มานาเนาะจ้าเนาะ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน บ่แม่นนาแม่เถียนดอกจ้า นาคุณตา นาพี่น้องกันนี่ล่ะจ้า นาของตาเนาะจ้าเนาะ ตาลาวเฮ็ดไว้ แม่เถียนก็ออกมาเล่นนานำตาเนาะจ้าเนาะ มาหางานส่งพี่ยูล่ะจ้าพี่น้องจ้า <laughs> คุณตาลาวเฮ็ดไว้ ลาวได้กินแมงเด้จ้านี่ แมงจีซอนพะนะจ้า นอนเฝ้าปลากะชัง ได้กินฮอดแมง ได้ขายฮอดแมงพี่น้องจ๋า ตาลาวเฮ็ดไว้ดีดี นาคุณตา นาพี่น้องกันนี่ล่ะ อยู่ใกล้กันนี่ล่ะจ้า แม่เถียงก็บ่เฮ็ดคือเป็นคือลาว กะชังลาวก็เฮ็ดเองเด้พี่น้องจ๋า กะชังลาวก็เฮ็ดเอง กะชังก็เฮ็ดเองเด้จ้า ขยันพร้อมคุณตา เฮ็ดเป็นสุอย่างปาดปลาบ่อนปลาคือสิโตใหญ่แท้ บ่อนตึมมานึง <laughs> บ่อนตึมมานึงพี่น้องจ๋าอ้าวแม่เตียนสิพาลงกระซังไปเบิ่งปลาในกลางน้ำเนาะจ้าเนาะแค่นี้ก่อนเนี่ยแม่เตียนสิลงกระชังแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปตามไปดูด้วยกันนะคะลงกระชังก่อนเด้อ พี่น้องมาแม่เตียนมาขี่แพสิไปเบิ่งปลากระซังได้อจ้าเนี่ยกำลังนั่งแพอยู่ ขี่แพแล้วนะคะพี่น้องจ้า <laughs> แม่เทียนสิมาเบิ่งปลากระชังจ้าปล่อยได้เท่าใดก็ตา
16 วัน
ปล่อยได้16 วันแล้วนะคะ
เสียของข้อ
<laughs> แม่เทียนก็แหงย่านน้ำอยู่มานั่งแพพี่น้องนั่งเอาบ่กล้ายืน <laughs> เพื่อกระซังปลาจ้าแม่เทียนสิลงไปเบิ่งว่าปลา16 วันสิใหญ่ซ้ำใดเนาะจ้าเนาะ ปลาหมอเทศ ปล่อยลงกระซังได้16 วันแล้วจ้า <laughs> ว่ามันสิใหญ่ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปดูกันจ้า ไปชมกันเนาะพี่น้องจ้าไปตามไปดูพี่น้องจ้า
อ๋อสบายตัว
แม่เตียนยังได้สิเห็นตัวมัน
แล้วมือมันขึ้นว่าเห็นหางคาพี่เนาะ
แม่เตียนบ่กล้า ไปดูตาเขาไปใกล้ๆดู ไหนเนาะปลาหมอเทศ16 วัน นั่งหันบ่ นั่งกระถังบ่ ไหนไหนตาตัวมันน่ะตีนขึ้นมาดู
บ่เห็นดอกมันก็
อ้าว
มีวิญญาณอยู่มันก็ย่างตัว เออ
พี่น้องบ่เห็นตัว บ่เห็นตัวพะนะจ้ามันอยากอายกล้อง <laughs> โอ้ยฝุ่นโอ้ยตัวใหญ่ไว้เนาะจ้าเนาะ ตัวใหญ่ไว้ตัวใหญ่ไว้ พุ่นล่ะพุ่นล่ะ
มันนี่มันขึ้นหางคาพี่อ่ะ
ตัวใหญ่ไว้อยู่พี่น้องจ้า
แค่ยังปลาสบายตัวเดียวเดี๋ยวไปนั่น
แม่เถียนเห็นอยู่พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะจ้าเนาะ มันอยากอายกล้องพี่น้องพ่อบ่อนอยู่ในผักโจกโลกจ้า
ว้ายเกี่ยวแหม
โอ้ยปลาได้16 วันแหม พุ่นล่ะ ตัวตะตัวตะอยู่ ปลาดุกอยู่กะสั่งได้ตา ปลาหมอเทศเด้จ้าเนี่ยปล่อยได้16 วันแม่เถียนว่าสิพามาเบิ่ง บ่ขึ้นมาเลยเอาไม้มาดูตา
บ่
ปลาหมอเทศปล่อยได้16 วัน โอ้ยแม่เถียนยังขึ้นกะสั่งบ่ได้แม่เถียนย่าน <laughs> น้ำเลิกไหมพี่น้องก็บ่ขึ้นมาบุ
ฮะ บ่ถ่ายบ่ได้
ปล่อยได้16 วันพวกบ่อนอยู่กลางๆพวกจ้าบ่ไม้เฮาเห็นเลยจ้าพี่น้อง
สู่ไปถึงว่าอันนี้บ่ได้
บ่ไม้เฮาเห็นเลย
เนี่ยน้ำอ่ะน้ำมึงเบิ่งได้บัดนี้กันมัน
พุ่นคุณตาของก็ปล่อยได้16 วันเด้อจ้านี่ อิ่มหัวอาหารแล้วบ่ขึ้นมาเลยพี่น้องคุณบ่อน
ว่า น้ำเล็กเลย ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผู้ย่านแพ้กะย่านแพ้
1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร
บ่เห็นกะบ่เบิ่งเนาะจ้าเนาะมันบ่อนอยู่ในพวกแม่เทียนกะ
ประมาณ
บ่เคยขี่แพนั่งแพ พวกกระชังของตามีจักกระชังก่อนหนึ่งสอง กระชังปลานะจ้ะมีทั้งปลาดุกมีทั้งปลาหมอเทศจ้ะพี่น้องจ้ะ
แต่ว่าน้ำลึกประมาณ6 เมตร ถ้ามันขึ้นจุดพิกัดมันจะได้7 เมตร น้ำ
น้ำเลิกแม่จ้าได้นั่งแพมาเบิ่งเอา ตาเป็นคนพายแพมาให้แม่เถียนนั่ง
ค่าไฟแพง500ดิ
<laughs> พูดเถียงหน้า <laughs> ผู้นั่งชมกับมีพี่น้อง <laughs>
ฮะ บ่ได้ตัวไม่
แม่เถียงกับนั่งแพล่ะจ้านี่
หลาย มันสิขอคนก็สั่งกูนะ
ผู้ขับแพ
อยู่หันมันบ่มีใหม่เด้
ผู้ขับแพให้นั่งจ้าพี่น้องจ้า
เหี้ยเบิ่งข้ามหยังล่ะใต้หลังเหี้ย
<laughs> น้ำเลิกเด้จ้านี่น้ำเลิกเลิกพี่น้อง
มันมาเบิ่งมื้อนี้เสือมันมีใหม่ดวงใหม่
ปล่อยปลาเป็นไตใหญ่ไว้แม่เถียนว่าสิพาไปเบิ่งปลาก็บ่ขึ้นมาปลาอยากอายกล้อง
มันเลย ปัจจุบันนี้คิดว่าไปยามจังว่า
<laughs> ปลาบ่อยากเข้ากล้องเนาะจ้าเนาะผู้ไปถ่ายก็ย้านแพล่ม
ผู้ดีมันงามไผ เลือก มา เลือกบ่ ผู้ใดสิมาเป็นเจ้ามือมาเลยรับปลาอย่างเดียว
<laughs> บรรยากาศดี ดีพี่น้องจ๋าเบิ่งดูจ้า
ปลาอยู่นี่แต่บ่สิเดชตายแต่ว่าปัจจุบัน
แม่เถียงก็นั่งลงแพแล้วแม่เถียนย้านเนาะจ้าเนาะบ่เคยขี่แพพี่น้องน้ำมันเลิกแม่จ้านี่
ปลาบ่ทันได้กินจักโตเนี่ย
เป็นตาเลี้ยงปลาปล่อยปลาใหญ่ไว้
คือผู้ใดสิเหมาบ่กูก็สิขาย
ไว้พี่น้องน้ำกะ
แบบเหมาบ่ก็ได้
ใสสะอาดดีจ้ะ
แต่ว่ากูก็บ่ฮู้ว่าปลาหน่อยปลาหลายแต่ว่าปลาหาปี
บรรยากาศก็ดีพี่น้องจ๋า
มึงประชาสัมพันธ์เลย
มาเด้อมาชมน้ำกันเด้อจ้าบรรยากาศทงไฮทงนาดีดี
พอกูสิลื้อบ่อยู่
<laughs> คุณตาแล้วสิมัดแพแล้ว <laughs> แม่เถียนแห่งยานแพ
ค่ามัดแค่500
<laughs> ขามัดแพหาลอย
<laughs> มันต้องพิมพ์มาสนอก
<laughs> มาเด้อมานั่งเถียงไฮเถียงนากับบรรยากาศดีจ้านี่มากิน
เนี่ยตัว แล้วว่าเอ็มเฮา
ย่างปลาอยู่พี่เด้อพี่น้องจ๋าปลากะสิใหญ่แล้วเนาะจ้าเนาะ
มันจะปลูกอ้อยนี่แล้วนี่เขาว่าเขาบ่ได้ใช้น้ำ เขามานอนเลย
มันก็ได้16วันเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินแล้วจ้า
สูบน้ำไปในสานั่น สามันไม่สาหนึ่งอยู่ทางนั้น
<laughs> มารับชมบรรยากาศทุ่งไฮทุ่งนาเนาะจ้าเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้าเนาะ
พ่อสูบทิ่ม
<laughs> ว่องเลี้ยงปลา
มานี่
ว่องเลี้ยงปลาหมอเทศแม่จ้าบรรยากาศดีดีน้ำกะใสสะอาดดีเลิกจ้านี่
ปลาธรรมชาติทั้งหลายแหล่มา
เป็นห้วยเป็นห้วยเป็นสาเลิกได้จ้าเนี่ยเพิ่นขุดไว้เนาะจ้าเนาะเฮาขุดไว้เลิกเลย
แต่ว่า ผู้ใดอยากกัน เหมาสาก็ได้ พอกูสิลือบ่วันนี้กูสิเก็บ
กว้างใหญ่จ้าพี่น้องจ้า
วันนี้กูสิจ้างคนมานั่นไหม
คุณตาเลี้ยงปลาบ่แม่นหน่อยๆเด้จ้านี่
มาเก็บไม้ขึ้นให้เบิดเลยบาดนี้
ถ้าได้ผลสำเร็จดีคุณตาก็ว่าสิเพิ่มอีกเป็นหลายกระชังเนาะจ้าเนาะ คุณตาแล้วสิทำกระชังเพิ่มอีกเนาะจ้า
อันนี้มันทดลองก่อนนี่
อันนี้กระชังทดลองก่อนพะนะจ้า 3,000 ตัว
3,000 ถ้ามันดีมันงามมันลงหมื่น เนี่ยกูเฮ็ดหากูเฮ็ดต่อให้มัน
<laughs> 3,000 ตัวทดลองก่อนพะนะคุณตาว่า <laughs>
แนว
ทดลองกับทดลองเนาะจ้าเนาะ
ถ้ามันดีมันงามเนาะนี่
ถ้าได้ผลดีคุณตาแล้วสิ
ง่ายรวดพัดไปได้แต่ว่าเลี้ยงนี่กูเลี้ยงได้แล้ววันนี้มันยังอยู่ตลาด
ทำเต็มนี่เลยแม่จ้าคุณตาว่า
เขาจะไปขายให้เลย
เฮ็ดสายอันนี้ถ้าดึงแพไปหากระชังได้จ้าเนี่ยสายดีดีพี่น้องจ๋า
ฮะ
<laughs> แม่เถียงก็มาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา
ในมันจานี่ก็ได้
ป่าธรรมชาติบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้อง
มารับบ่อเลย มาเลยมารับเอาอยู่บ่อเลย
มาเด้อพี่น้องจ๋ามาชมบรรยากาศโอ้ยลมเย็น
วันนี้อยู่ได้ไปเป็นนี่มึงกูสิลือบ่
สบายเลยจ้ามื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมเย็นสบายน่านอน
คือบอกแม่งมาลือบ่อนี่ มึงบักตัน ไปสมบักท่านมา
<laughs> น่านอนจังเลยนะคะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศดีจ้ามาชมนำกันเด้อพี่น้องจ้า
เขาไปเอ็มสองเชียง เขาไปสมเชียงหนึ่ง
แม่เถียนพามาเบิ่งปลากระชังก็ไปเบิ่งบ่ได้ดอกจ้า
ผู้มาตายเชียงหนึ่งสี่เชียง
อาจสิขึ้นกระชังเบิ่ง
หยุดเล่บาทเนี่ย
กะย้านแพล่ม <laughs> ไปได้ไกลๆซื่อๆบ่กล้าไปข้างริมแพย้านแพล่ม
ตั้งเนี่ย หลังซ้ายเนี่ยเลย ปลาหน่อยตัวไปเลยปลาหน่อยปลาปลาปลาเชียงปลาหน่อย ตัวไปเลย
<laughs> บัดนี้ก็แม่เถียนก็ขึ้นฟังแล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> ตามมาดูบนฟัง
กลัวลืมบ่ซะ
บ่กล้ายืนเด้อจ้าแม่เถียนนั่งแม่เถียนย้าน
ตอนนี้เขาก็สิได้เอาใหม่
<laughs> ย้านแพเบิ่งดูพี่น้องจ้านั่งอยู่กลางแพเด้อจ้านี่
ตัวนี้น้ำนี่เขา ถ้ามันเป็นฮอดมุมเขาจะได้เก็บ
<laughs> แม่เถียนก็ย้านเนาะบ่เคยขี่แพในน้ำเนาะพี่น้องจ้า <laughs>
กูถึงยกขึ้นอีกอยู่เลยเนี่ย
แม่เถียนก็สิลุกต่อบาดเนี่ย
กูเสียมันท่วมเนี่ย
นั่งแล้วก็สิลุกขึ้นลงแพต่อจ้า
มึงเนี่ยกูมาดักจะดินโม่นั่น
<laughs>
ยายไปหลังกูมาเลย
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพอมีงานส่งพี่ยูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็บ่
เห็นบอกเลย เพื่อให้น้ำแบบเจ้า
มีอีหยังมากมายดอกจ้ะพามาเบิ่งปลากระชังเนาะจ้ะเนาะ
กูว่า บ่มึงกับบักลบละ แต่ว่ามื้อนี้ว่างไปหนูไม่ได้กูจะ 2 ชั่วโมงพุ่น
ปล่อยได้ 16 มื้อก็ใหญ่เติบแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าพาไปเบิ่งพี่น้องก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะบ่ขึ้นมาให้เบิ่งอิ่มอาหารแล้วบ่ขึ้นเลยจ้ะ
เอาดินคู่น่ะยายหลังคู่มันเลย มันสิปิดอัตโนมัติเลยล่ะ วันนี้เขามานั่งเอาหินโถ
<laughs> ปลามันอิ่มอาหารแล้วคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง
รายใจหลาย จังมันบอก
<laughs> พามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาซื่อๆดอกจ้าพอมีงานส่งพี่ยูเนาะจ้าเนาะ
หินน้องเดือของนี่แม่ อ้าวจ้างมันไม่ต้องเลยที่ว่า พอละเจ้าเจ้า
ขอรับชมคลิปให้แม่เถียนในเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ดีเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ชมใหม่เด้อพี่น้องจ๋ามาชมบรรยากาศนำกันเนาะจ้าเนาะ
เนี่ยกูติยายแค่มอไซค์มึงหนีไป
บ่ถึง 60,000ดอก
ขอให้ปังๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยายแค่เพิ่มหลังพูด